มีคน inbox เข้ามาถามอาจารย์ว่า ส่งข้อความเนาะจิ้มหน้าโปรไฟล์มาถามว่า อาจารย์เคสที่อาจารย์พูดถึงอ่ะ เคสของเกาหลีอ่ะ มันคือบริษัทตืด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 นี้ใช่ไหมที่ละพูน ลำพูนแล้วกันเนาะ คงไม่ฟ้องหรอกเนาะอ่ะ เล่าให้ฟังก็เมื่อวานพูดถึงเอเจนซี่ที่เชียงรายไปแล้วนะ แล้วก็วันนี้ก็ เคสเนี้ยนะคนคนนี้ เป็นบริษัทนี้แล้วกันเล่าให้ฟังแล้วกัน ถ้าลำพูนจะรู้จักกันเยอะคิดว่านะ คือคนที่ตอนแรกอาจารย์ก็ไม่ได้รู้จักอะไรเขาอะเนาะนึกออกเนาะ อาจารย์ก็เห็นเขาโพสอะไรปกติอาจารย์ก็แจ็คพอตพอดีอาจารย์ก็ไปทักเขา ว่าเฮ้ยพี่มีส่งไปเกาหลีเหรอนู่นนี่นั่นโน่นอะ หนูอยากทำด้วยสิอย่างนั้นเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยดีเลยคุณนุ้ยแบบ พอเขารู้ว่าเป็นเราเป็นจัดหางานเขาก็ยิ้มหวานนึกออกใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะมาหาเรานู่นนี่นั่นโน่น เนี่ย ส่งชื่อบริษัทมาดู ก็ไปนัดเจอกันที่กรุงเทพนะคะช่วงนั้นอาจารย์ทำของฝรั่งเศสของเด็กอยู่ก็ไปเจอนายจ้างที่กทมเหมือนกัน ไปสวัสดีนายจ้างที่กทมเนาะ เพราะนายจ้างก็ช่วงนั้นนายจ้างก็ งานส่งน้องนวดไปปารีสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ก็ไปเจอเขาอาจารย์ก็คุย เขาดูเอกสาร นู่นนี่นั่นโน่น เขาก็บอกขอดูเอกสารเหมือนว่าไว้โคกัน เล่าให้ฟังว่าไว้โคกัน แล้วอาจารย์ดูเอกสารกูว่าแม่ง คือเอกสารมันแม่งนึกออกคำว่าเอกสารมันแม่งหมายความว่า บริษัทนี้ชื่อ เกาหลีตืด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 อย่างเงี้ยนะคะ จดทะเบียน บริคณห์สนธิคือหมายความว่าจดทะเบียนการค้าเหมือนจดทะเบียนแบบนิติบุคคล5 ล้าน แต่ไอ้5 ล้านของการเป็นนิติบุคคลเนี่ยว่าทุนจดทะเบียน5 ล้านเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเอาเงินโชว์5 ล้านมันจะไม่เหมือนจัดหางานนึกออกใช่ไหมถ้าจัดหางานความต่างระหว่างบริษัทจดทะเบียนกับ บริษัทจัดหางานก็คือถ้าจัดหางานอ่ะมันโดนยึด5 ล้าน ไปที่ กระทรวงแรงงานเลย แต่ไอ้บริษัทที่คำว่าจดทะเบียน5 ล้าน จดทะเบียนแบบทุนจดทะเบียน5 ล้านขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้โดนยึดทุนนะนึกออกใช่ไหมมันไม่ได้โดนยึดเงินมาจำนะ อาจารย์ก็แม่งนึกออกใช่ไหมแม่ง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  ทำไมเขาจ้องจดถึง5ล้านถ้าเป็นบริษัทที่เหมือนดำเนินการด้านวีซ่าเฉยๆมีหุ้นส่วนเป็นคนเกาหลีเยอะมากด้วยอาจารย์เห็นเนาะ แต่ชื่อมันคุ้นๆว่ะ ชื่อมันคุ้นๆว่ะนึกออกใช่ไหม คือแบบอ๋อชื่อคนคนนี้ปรากฏคืออาจารย์อะ อาจารย์ก็คือมีพี่เขาเรียกว่าเป็นพี่เป็น เขาเรียกว่าเป็น พี่ที่ทำงานอยู่ในกระทรวงเนาะนึกออกเนาะเขาก็เขาเป็นคุณแม่ลูกศิษย์ด้วยคุณแม่ลูกศิษย์อาจารย์ด้วยเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาไปเคสทำที่ลำพูนน่ะเขามีฟ้องคนคนหนึ่ง ชื่อนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อ กูรู้ละชื่อเดียวกันนี่หว่า ก็เลยไปถามตึ้งไลน์ไปถามอ๋อชื่อนี้จริงๆด้วย กูก็ว่าที่ทำไมชื่อนี้มันคุ้นกูบอกเกือบไม่รอดแล้วไหมกู คือถ้าอาจารย์ส่งเอกสารบริษัทอาจารย์ไปอ่ะเขามีสิทธิ์ที่จะแบบ เอาไปเล่นแร่แปรธาตุได้ใช่ไหมคือเราก็คิดว่าเป็น partner กันไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นโจร มันเป็นโจร คืออย่างที่บอกอะไหว้พระสวดมนต์ทุกวันก็ขออย่าให้เจอโจรนะนึกออกใช่ไหม อ่ะเคสนี้เขาทำอะไรมั่ง เคสนี้เขาทำ เขาเก็บเงินเด็กเหมือนจริงๆเคยมีเด็กโทรศัพท์มาหาอาจารย์เนาะเคสของที่เนี่ย คืออาจารย์ถึงรวมว่าเอ๊ะมันเป็น11ล้านเพราะว่า11ล้านเนี่ยคือยอดที่ ราชการเล่าให้ฟัง ที่เป็นมูลฟ้องซึ่งทำให้เขาอยู่ลำพูนไม่ได้ เขาถึงเขาต้องมาอยู่กรุงเทพนึกออกใช่ไหมเพราะว่าจริงๆก็รู้บ้านรู้อะไรหมดนะอย่างที่บอกว่าถ้าคุณจ่ายเงินให้เอเจนต์ปกติ ต่อให้คุณรู้บ้านเขา รู้หอพักรู้ห้องหอรู้พ่อรู้แม่เขา คือถ้าเขาไม่คืนน่ะคุณจะไปจ้างดักยิงเขาตุยเหรอ มันก็ทำไม่ได้นึกออกใช่ไหมคือมันไม่ได้ยากแต่เคสเนี้ย ความเสียหายมันแลนไปถึง11ล้าน11ล้านเลย มันคงมีเคสสำเร็จบ้างแหละ แต่ว่า เขาตั้งบริษัทมาเพื่อการนี้เลยนึกออกใช่ไหม เพื่อการนี้เลยคือวัตถุประสงค์เนี่ยคือถ้าคนมีความรู้ด้านบัญชีอย่างอาจารย์ รู้ว่าไอ้บริษัทจดทะเบียนการค้าจดทะเบียนพาณิชย์5ล้านก็ไม่จำเป็นที่ เด็กคนหนึ่งจะต้อง จะต้องมีเงินคนคนนั้นจะต้องมีเงินถึง5 ล้าน แล้วก็ไปวาง แต่เขาแค่โชว์เฉยๆว่าเขามี5 ล้าน แต่คนบางคนก็งงนึกออกใช่ไหมคือแบบว่าเหมือนเคสซื้อทองอ่ะเหมือนกันอ่ะเคสคนไทยก็คือทองคือทอง ไม่รู้หรอกว่าทองเปอร์เซ็นต์ต่ำคืออะไร นึกออกใช่ไหม คือทำไม มันไม่เหมือนจัดหาที่จัดหาเนี่ย สภาพคล่องคือเขาเรียกว่าหนังสือค้ำประกัน หมายความว่าอาจารย์ต้องออกโฉนดไปเข้าแบงก์ แล้วแบงก์ออก warrant 5 ล้านให้กับกรม การจัดหา คือถ้ามันมีเคสกรณีแบบเดือดร้อนเพราะเรา เดือดร้อนเพราะเรา หรือเราไปทำอะไรให้เขาเข้าใจผิด หรือเราไปมีเคสที่เราโดนฟ้องร้อง เขามีสิทธิ์ยึดเงินเรา อย่างเงี้ยนะยึดเงินที่วางอยู่5 ล้านแต่ไอ้จดทะเบียนไม่ใช่ นึกออกใช่ไหมคือ แล้วก็ หลอกคือหมายความว่าไอ้การไปเกาหลีเนี่ยโดนหลอกง่ายกว่าไป คือเกาหลีอ่ะผีน้อยก็เคสหนึ่งนะนึกออกใช่ไหมผีน้อยก็เคสหนึ่งแต่ถ้าเกิดเกาหลีไปด้วยแบบเหมือนเคสหางานก็เคสหนึ่งอ่ะคือแบบนายจ้างเซ็นแล้วก็ไปรออาจจะเป็นวีอะไรก็แล้วแต่ whatever อย่างเงี้ยนะ แต่ก็คือที่สำคัญนะคุณจะไปกับเจนก็ไม่ได้ติดปัญหานึกออกใช่ไหมคือโลกนี้มีคนดีและคนไม่ดี คือเพราะว่ามันอาจจะมีเคสสำเร็จเคสไม่สำเร็จนึกออกใช่ไหมคือมันก็คงมีหมดมีเหมือนกันหมดอะดังนั้นคือ มันเป็นไปได้หมดอะนึกออกใช่ไหมว่ามันเคยมีเคสสำเร็จเคสไม่สำเร็จอย่างเงี้ยนะ แต่ เคสที่อย่างเงี้ยคือเขาไม่คืน คือไม่รู้เอาไปหมุนหมดหรือว่าเป็นสินทรัพย์หมดหรือยังไง whatever ทุกวันนี้ก็ยังเห็นโผล่แวบๆมามั่ง แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้โกง คือคนกลุ่มเนี้ยเขาจะมีความสามารถว่าตอนที่เขาแบบคนที่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเขาพอเขาเจอหน้าเขาจะยิ้มร่าเริงปกติมาก แล้วเขาประดุจดังเขาไม่ได้ทำอะไรแกนี่ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอนี่ เขาเจอคู่ความเจอคู่กรณีเขาก็จะแบบ เหมือนปกติอะ คือมันเหมือนเคสเอเจนซี่ ที่เชียงรายเหมือนกัน คือเขาประดุจดัง เขาไม่ได้คิดว่าเขาทำอะไรผิดอะนึกออกใช่ไหม คือเขาไม่ได้ทำงานจริงให้เด็ก แล้วเขาก็ไม่คืน อาจจะคืนคือหมายความว่าคือเวลาคืออย่างถ้าเราทำงานอะนึกออกใช่ไหมคือเราเป็นคนทำงานอะคือถ้ามันเคสแบบมันมีปัญหา คือถ้ามันจะคืนก็คืนไปเลยตัดค่าใช้จ่ายไปเลยก็จบ แบบงานอย่างนี้ก็จบไปแล้ว เราไม่ชอบให้มาแบบยึดยื้อยื้อยึดน่ะนึกออกใช่ไหม เนี่ยคือแบบเป็นคนที่แบบว่าเพราะเราอยู่กับงานที่ เราอยู่กับงานค้าขายอะนึกออกใช่ไหมเราเป็นแม่ค้า เราเป็นคนที่แบบ ก็ดีแคร์ให้หมดไปเลยดีกว่า ขี้เกียจจะมาทะเลาะกันทีหลังขอร้องแบบขอร้องเพราะว่า เงินเขาเงินเราแล้วก็มันไปเงินคนอื่นเงินร้อนมันเป็นเงินบาปอยู่แล้วอะ แต่เดี๋ยวนี้คือแบบเจ้นอะไรประหลาดประหลาดอะ เขาก็ คนเดี๋ยวนี้มันแปลกไงฮิริโอตปะมันก็ไม่มีความละอายต่อบาปเลย คือแบบซึ่งแบบอะไรกัน คือเห็นหน้าก็ต่อให้รู้จักบ้านก็ทวงตังคืนไม่ได้นะ